เป๊ก เคลื่อนไหวอีกรอบ ชาวเน็ตซัดถึงอิงอิง รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาเลือกใคร จากกรณีนักศึกษาสาวนามว่าอิงอิง ออกมาฟาดฟันปะทะกับเจ้าของฉายา เมียหลวงลวงสังหาร อย่างธัญญา ธัญญาเรศเองตระกูล กับประเด็นที่ส่งข้อความมาหาน้องลียา เรียกได้ว่าทำแม่แม่ไม่ว่า แต่อย่ามายุ่งกับลูกสาวแม่ งานนี้แม่ประกาศเดือดเลยว่าต้องฟ้อง ต้องเอาผิดให้หลาบจำ พร้อมเตือนเลยว่าน้องอยู่ไม่เป็น ขณะที่คนบันเทิงรวมทั้งบรรดาชาวเน็ต ก็แห่ติดแฮชแท็กทีมเมียหลวงกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ธัญญ่ายังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวข่าวฉาวครั้งนี้ว่า สามีเป๊กสัญชัยนั้น ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องอิงอิงแล้ว ลั่นประโยคเด็ดที่ว่า ใครไม่เลิกก็โง่แล้ว เพราะหากใครที่คิดจะมายุ่งกับลูกสาวน้องลียา บอกเลยว่าทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ปล่อยไว้อย่างแน่นอน ล่าสุดเป๊กสัญชัยก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ภาพแก้วตาดวงใจอย่างน้องลียาตอนนอนหลับ พร้อมแคปชั่นด้วยอิโมจิหัวใจสามดวง คล้ายดังยืนยันชัดเจนเลยว่า ดราม่าครั้งนี้เลือกลูกสาว ขณะที่ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะไปถึงน้องอิงอิงว่า แจ้งแล้วนะคะ น้องอออว่าผู้ชายเลือกใคร และคุณเป๊กมาเหนือชั้นนะ เด็กมันไม่จบใช่ไหม